งจ๋าวันนี้วัน Lover's Day งั้นเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน
จ๋า
ติงพาเขาไปช้อปปิ้งหน่อยได้ไหม
ไปช้อปปิ้ง
อืม
ได้ดิ
โอเค งั้นเขาขอฝากของไว้ในกระเป๋าหน่อยได้ไหม ฝากอันนี้ iPad เอาไว้ดูซีรีส์ ฝากอันนี้ด้วยทิชชู่เปียก เดี๋ยวมันเปื้อน แล้วก็อันนี้ด้วยเผื่อ iPad แบต หม
power bank โอเค
ดอันนี้ด้วย มันร้อน เดี๋ยวมันจะดำครีมกันแดด
เยอะจัง
อืม นี่
พัดลมด้วย
กลัวร้อนเหงื่อไหลไม่สวย ก็อันนี้
เดี๋ยวอันนี้อะไร
อันนี้เหรอ อันเนี้ยมันก็คือลิปแก้ขอบปากคล้ำ ชื่อว่า Dermofuture เขาอ่ะเป็นคนที่ขอบปากคล้ำมากก็เลยซื้อตัวนี้มาลอง บีบออกมามันก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวแบบนี้ เราก็จะแต้มไปที่ปากไม่ต้องใช้เยอะ แล้วเราก็จะนวดนวดนวด พอเรานวดแล้วทิ้งไว้สักพักนึงมันรู้สึกยิบยิบมันมันสนุกดีนะ นี่เราก็จะทาแล้วก็เราทาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารอให้มันเซ็ตตัวแป๊บนึงเห็นไหมพอมันเซ็ตตัวได้แป๊บนึงมันก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เขาก็พร้อมออกไปข้างนอกแล้ว
ปากอมชมพูเป็นจุดเริ่มต้นของความรักสีชมพูของเราไง